สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพัดกับต้นผักหวานเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ กำลังแตกยอดออกนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ถุงหนึ่งเจ็ดสิบบาทนะคะห้าต้นส่งฟรีนะคะ ใครสนใจก็โทรหาน้องพัดได้นะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่แปดห้าเก้าแปดแปดสี่แปด นะคะ เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ ต้นผักหวานนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ต้นผักหวานนะคะ ต้นเล็กเหลือแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะกำลังแตกตาออกนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้กำลังถอดยอดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรามาดูต้นที่เราคัดแยกให้ดูนะคะ จะสวยแค่ไหน นี่นะคะ ต้นที่คัดแยกให้ดูนะคะ ถ้าต้น ถ้าต้นมันหักมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ จะแตกยอดออกนะคะ ไหนเนาะ นี่นะคะ มันก็จะแตกยอดออกแบบนี้นะคะ ถ้าต้นมันหักนะคะ มันก็จะมีหลายยอดนะคะ ทีนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ เวลาคัดออกมันก็จะสวยแบบนี้นะคะ มันก็จะสวย จะสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ต้นผักหวานนะคะ เหลือเท่านี้เลยค่ะ แล้วก็เหลือ เหลือถุงใหญ่นะ ถุงใหญ่ใน ถุงใหญ่ยังมีนะคะ ถุงใหญ่นะสวย แต่ถุงเล็กนะมันหมดแล้วนะคะ มันเหลือแค่นี้ ต้นมันสมบูรณ์มากนะคะ เอาไปปลูกแล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันตาย นี่นะคะ ถ้าถ้ามันหักมันก็จะแตกตาออกแบบนี้นะคะ มันก็จะได้หลายยอดแล้วก็มันก็จะสวยด้วย นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันหักไม่ต้องกลัวนะคะ มันไม่ตายนะคะ เลี้ยงไว้เลยนะคะ แล้วก็มันจะแตกยอดแล้วก็มันจะโตไวกว่าต้นที่ไม่หักนะคะ นี่นะคะ ก็ <coughs> นี่นะคะ ต้นผักหวานของน้องพัดนะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวานนะคะ ก็นี่นะคะ ต้นผักหวานนี่ค่ะ มันจะสวยแบบนี้นะคะ เราปลูกแล้วลงดินน่ะ ปีหนึ่งรับรองได้เท่านี้แน่นอนค่ะ ถ้าหนึ่งปี เยอะนะคะ ต้นผักหวาน หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ แล้วก็ต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะ ต้นผักหวาน สวยนะคะ นี่ค่ะ ปีหน้าก็เก็บกินได้แล้ว นะคะ นี่ค่ะ ต้นผักหวาน อยู่ในท่อนะคะ เยอะนะคะ ต้นผักหวานน้องพัดนะคะ นี่ก็ต้นผักหวานนะคะ ใต้ต้นพริกนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ที่น้องพัดลงปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ ต้นขี้เหร่ขี้เหร่นะคะ น้องพัดชอบเอาต้นขี้เหร่มาปลูกนะคะ น้องพัดจะไม่เอาต้นสวยมาปลูกนะคะ แล้วก็มันก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ต้นโตแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เก็บกินได้นะคะ มันก็อยู่ในใต้ต้นลำไยนะคะ น้องพัดเอาต้นลำไยทำพี่เลี้ยงนะคะ นะคะ นี่ก็ดอกโกโก้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ลูกสุกแล้วนะคะ นี่ก็ต้นผักหวานนะคะ หญ้าเริ่มป่งอีกแล้วนะคะ เงอะเริ่มงอกแล้ว ยังไม่ได้สับหญ้าเลย นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นี้ก็ออกยอดอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งเก็บไปนะคะ นี่ค่ะ ต้น ต้นที่โตนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่โต แล้วก็เรามาดูใต้ต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ ใต้ต้นมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ ได้ไหมป้าถอน นี่นะคะ นี่ค่ะ ป้าถอนมาตหาเห็ดนะคะ ป้าถอนได้เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มันหมูหลุดกี่โล <laughs> ไหนไหนดูหน่อยตะกร้าน่ะเดี๋ยว นี่ นี่นะคะ เห็ดละโงกนะคะ ก็มียังมีจูมันอยู่เนาะ
เฮา ได้มันมีหลาย
เออ
มันบานเลย
เออ แมน
ถ้าไปเมื่อวานนี่ซื้อ
เผิง อืมโอเค
เมื่อวานนี้เอ้ยบ่อนเอามา
นี่นะคะ ต้นผักหวานหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยอดผักหวานนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ น้องพัดนะคะ ขอบคุณค่ะ